รถผู้บริหารมือเดียวนะคะ สตาร์ทรถด้วยกุญแจรีโมทได้เลยนะคะ คันนี้เป็นตัว Honda Accord สองจุดศูนย์ อี แอล นะคะ ปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด สภาพสวยเลยนะคะ ได้กระจกเดิมทุกบาน กุญแจสำรองมีมาให้ครบนะคะ ฟังก์ชัน ออปชั่นจัดเต็มมาให้แล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นปุ่ม Engine Start พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน จอ Android Air Auto เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ด้านหลังกว้างๆนะคะ นั่งสบายมีแอร์ด้านหลังให้ด้วยมาพร้อมกับม่านหลังไฟฟ้านะคะ สวยหรูสไตล์ผู้บริหารใครตามหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ เข้ามาแค่คันเดียวเท่านั้นนะ สนใจรับชมให้จบคลิปนะคะ ได้คันนี้ไปรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับนัทอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มีรถสวยๆ สไตล์ผู้บริหารหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกัน ใครที่ตามหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ กับตัว Honda Accord สองจุดศูนย์ อี แอล ปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด คันนี้เป็นรถมือเดียวนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ ฟังก์ชันออปชั่นจัดเต็มมาให้แล้วนะคะ ดีไซน์สวยหรูสไตล์ผู้บริหารเลยนะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง เก้าพันสี่ร้อย บาทเท่านั้น ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยเบอร์โทรนะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยนะคะ สภาพสวยการันตีโครงสร้างให้เลยนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ลูกค้าได้เป็นรถสีขาวเดิมแท้จากโรงงานรุ่นนี้นะคะสามารถสตาร์ทรถได้จากกุญแจรีโมทเลยนะคะ อันดับแรกลูกค้ากดล็อกรถก่อนนะ ถ้าจะสตาร์ทเครื่องนะคะ กดปุ่มโฮนะคะ ค้างไว้นะ ให้ไฟหน้ากระพริบนะคะ สตาร์ทเครื่องให้อัตโนมัติด้วยนะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ลูกค้ารับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลย หรือสำหรับลูกค้าที่ประวัติเครดิตดีนะคะ ใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้เลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ ป้ายทะเบียนได้ป้ายนี้เลย เจ็ดกไก่จอจาน หกห้าห้าหนึ่ง กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ สันเหลี่ยมคมฝากระโปรงมีเห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะ ไฟหน้าของรถนะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟ daytime นะคะ มีไฟตัดหมอกนะคะ ไฟ daylight มาให้เรียบร้อยแล้วนะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ลูกค้ารับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลย ในส่วนของตัวล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางนะคะ ยางได้เป็นยางยี่ห้อมิชลินนะคะ ลูกค้าขอบ สิบแปด นิ้ว เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะคะสำหรับคันนี้ใช้งานได้ยาวๆนะ ส่วนช่วงล่างของรถนะคะ สภาพเดิม ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลย สันเหลี่ยมคมตรงโป่งซุ้มล้อหรือว่าด้านข้างตัวรถนะคะ เส้นคมๆมีให้เห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะคะ กระจกมองข้าง ฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยว ติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วนะคะ คิ้วกันศาสตร์ก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะ กระจกเดิมจากโรงงานนะคะ โลโก้ Honda มีติดอยู่ชัดเจนเลย ส่วนมือจับประตูสีด้านนะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ ลูกค้า แล้วก็กุญแจเป็นระบบ Smart Entry นะคะ นอกจากจะสตาร์ทรถได้แล้วนะคะ ก็สามารถล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถนะคะ ได้จากมือจับประตูฝั่งคนขับเลยนะคะ มีตัวปลดล็อกให้นะคะ แล้วก็กุญแจเนี่ยมีให้ครบสองดอกเลยนะคะ ตัวจริงตัวสำรอง เดี๋ยวเรามาดูภายในของรถกันนะคะ สวยๆหรูๆเลยนะสำหรับรุ่นนี้นะคะ สไตล์ผู้บริหารเลย ภายในนะคะ คุมโทนสีดำตัดด้วยลายไม้นะคะ สวยงามมากลูกค้ารถไม่มีช้ำเลยนะสำหรับคันนี้ มือจับประตูด้านในนะคะ เป็นแบบโครเมียม ตัวเบาะคนขับนะคะ สามารถเซตนะคะ ปรับระดับได้ด้วยนะ เป็น Memory Set นะคะ ตั้งค่าการ การนั่งของเบาะได้เลยนะ ประมาณนี้นะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า กระจกนะคะ ปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ ที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูมีมาให้นะคะ มาพร้อมกับปุ่ม Econ นะคะ โหมดประหยัดน้ำมันนะคะ ระบบกันลื่นไถลมีมาให้เรียบร้อยแล้ว มีกล้องด้านข้างให้ด้วยนะคะ ลูกค้ากดตรงพวงมาลัยนี่นะ อ่ากล้องจะแสดงให้ตรงหน้าจอนะคะ เดี๋ยวนะ อ่าเมื่อกี้เราใช้วิธีการสตาร์ทรถด้วยกุญแจรีโมทนะคะ ถ้าเราเข้ามานั่งในรถเนี่ยตัวฟังก์ชันของรถเนี่ยจะยังไม่ทำงานนะ วิธีที่จะให้รถทำงานได้เต็มระบบนะคะ ลูกค้าเข้ามาเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทอีกรอบหนึ่งนะคะ ระบบภายในก็จะทำงานปกติเลยนะคะ พวกหน้าจอพวกกล้องพวกนี้นะคะแอร์ทำงานให้นะคะ เพราะว่าการที่เราสตาร์ทรถด้วยกุญแจรีโมทเนี่ยเหมือนเป็นการวอร์มเครื่องเยเครื่องยนต์นะคะ ให้มันทำงานรอไว้ก่อนนะคะ เลขไมล์ของรถคันนี้นะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน โลนะ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกลับไมล์หรือว่ากรอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ ฟังก์ชันออปชั่นจัดเต็มมาให้เลยนะคะ ลูกค้าเครื่องเล่นเสียงวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี จอทัชสกรีนนะคะ แอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ มีกล้องด้านข้างให้นะคะ ลูกค้านี่ เวลาที่เราจะเปิดไฟเลี้ยวนะคะ ฝั่งด้านซ้ายนะคะ ก็จะมีกล้องให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือว่าตัวกล้องถอยหลังนะคะ ก็มีมาให้เลยนะ ฟังก์ชัน ออปชั่นจัดเต็มมาให้แล้วนะคะนี่ปรับระดับความสว่างได้ด้วยนะคะ ของตัวกล้องนะคะ อ่านี่คือแบบฟังก์ชันหรูหราเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ เท่านี้ยังไม่พอนะคะ ดีไซน์มาพร้อมกับลายไม้นะคะ เพิ่มความหรูหราความมีระดับมาให้นะคะ มีม่านบังแดดด้านหลังให้ด้วยเป็นแบบไฟฟ้านะคะ ลูกค้า อ่ะนี่ด้านหลังนะ มีม่านบังแดดมาให้นะคะ ดีไซน์นะคะ สวยหรูสไตล์ผู้บริหารเลยนะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะ ยังไม่พอนะคะ คันนี้ได้ในส่วนของเบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะคะ เบาะหนังสีดำเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ เบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดเลย ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ สวยหรูสไตล์ผู้บริหารจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ หัวน็อตซอกประตูสภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถ ไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยโครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันนะคะ สันเหลี่ยมคมมีให้เห็นชัดเจนนะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ บอดี้กว้างๆนั่งสบายๆ มีแอร์ด้านหลังให้นะคะ เป่ากันเย็นๆสบายๆเลยนะ มีในส่วนของกระเป๋าจิงโจ้สองฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ เบาะตรงกลางนะคะ ดึงลงมาเป็นที่พักแขนที่วางแก้วน้ำได้นะคะ หรือว่าจะเปิดทะลุไปยันห้องเก็บสัมภาระด้านหลังก็ได้อีกด้วยนะ ลูกค้าบอกเลยว่าโคตรหรูนะคะ ใครสนใจนะแนะนำเลยนะคะ นานๆจะเข้ามาทีนะสำหรับ Honda Accord นะคะ วันนี้มีเข้ามาแล้วใครที่ตามหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะผ่อนเริ่มต้น เก้าพันสี่ร้อย บาทเท่านั้น รายได้ สอง เท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะคะ หรือสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้เลยนะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาด มีเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังมาให้อีก สอง จุดนะคะ ไฟท้ายดีไซน์มาสวยงาม ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะคะ ลูกค้าสวยๆหรูๆเลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ มาดูบอดี้ด้านหลังกันต่อนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้นะคะ อ่ะ บอดี้กว้างอยู่นะคะ มีถาดท้ายแถมมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ไฟท้ายนะคะ เดิมแท้จากโรงงาน โลโก้มีติดอยู่ชัดเจน พวกตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตนะคะ เดิมๆเลย คันนี้สภาพสวยมากนะคะ ลูกค้า โครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะ เม็ดอาร์ตตรงฝากระโปรงด้านหลังเดิมๆนะคะนี่ โครงสร้างเดิมทั้งคันการันตีให้เลยนะ หรือตัวคานด้านหลังนะคะ คานตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อเลยนะคะ รอยพ่นสีทับไม่มีเม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนนะ โครงสร้างเดิมเลยลูกค้ารับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจรีบติดต่อมาหานัดได้เลย เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะ มีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะคะ ลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ สวยหรูแบบนี้นะคะ มีเข้ามาแค่คันเดียวเท่านั้นนะ ฟรีดาวน์ผ่อน เก้า ก้าพันสี่ นะคะ คันนี้เป็นรถมือเดียวนะคะ กระจกเดิมทุกบานกุญแจสำรองครบฟังก์ชันออปชั่นจัดเต็มมาให้แล้วนะคะ ภายในสวยๆ ไม่มีช้ำเลยนะ ในส่วนของแผ่นเพจของรถนะคะ มีติดอยู่ให้เห็นชัดเจน เลขเครื่องเลขถังตรงเช็คประวัติศูนย์ Honda ได้นะคะ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศอยู่แล้ว การันตีให้เลยนะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่อง ไม่มีแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ หัวน็อตซอกประตูเดิมๆเลยนะ สีเดียวกับตัวรถ ไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ คันนี้สภาพสวยๆพร้อมใช้เลยนะ ลูกค้าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ กระจกเดิมทุกบาน โลโก้ Honda มีติดอยู่ชัดเจนนะ ใครสนใจนะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้ ช่วยทุกคัน ดันทุกเคสแน่นอนนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวัง เดี๋ยวนัดนะคะ พาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด สี่ สูบ สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า เติมได้ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ สภาพเดิมๆเลย ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆ สวยๆเลยนะ หัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อน มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีให้เห็นชัดเจนนะคะ ตัวซีลนะคะ ซีลเดิมๆ เม็ดอาร์ตมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ มีในส่วนของชุดโช้คช่วยผ่อนแรงในการเปิดปิดฝากระโปรงหน้าให้ด้วยนะคะ ฉงวนกันความร้อนยังอยู่ สติกเกอร์มอกติดอยู่ครบเลยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าสภาพสวยมากนะ รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ คันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ ใครที่สนใจหรือว่าตามหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลย สวยหรูสไตล์ผู้บริหารฟังก์ชันออปชั่นจัดเต็มมาให้แล้วนะคะ Honda Accord สองจุดศูนย์ อี แอล ปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด รถมือเดียวนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ ได้กระจกเดิมทุกบานกุญแจสำรองครบนะคะ ราคาค่าตัว ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใครที่สนใจรีบติดต่อมาหานัดได้เลยเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะสำหรับวันนี้ก็จากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน วันนี้นะต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ